สุขสันต์วันสงกรานต์ครับยาย
น้อยนะมึงเล่นกูทีเผลอมึงจะกู
นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงเจอ
นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึง
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย เฮ้ยมึงสาดกูเบาๆหน่อยเดี๋ยวกูล้มมึงรดน้ำตอนท่านอนเนี่ยมันดูไม่เป็นมงคลนะเว้ย
ก็อย่าล้มสิยาย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงเจอ
นี่แน่นี่แน่
ปีนี้จะเล่นอะไรดีวะ ปีที่แล้วเล่นสาดน้ำเบื่อแล้ว
ผมมีอะไรให้เล่นรอแป๊บ โอ้ โอ้ สวัสดีครับทุกคน ที่มาทนดูฉันกับยาย วันนี้ฉันมาแปลกคนชมอย่าเพิ่งแยกอะไรก็ยาย มาร้องเป็นเพลงชอยส่งเสียงหวานจ่อยให้ถึงยาย ยายฉันนั้นเป็นที่หนึ่ง ยายฉันนั้นเป็นที่หนึ่งทำเอาคนอึ้งก็มาหลายราย ไม่ว่าจะหมัดหรือจะมวยหรือจะด่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว กลอนอวยนี่มันอันตรายกูไม่สบายใจเลย
โอ้ยายกำลังโฟล
เออกูขอโทษเอาให้ดีนะมึง
ไม่ว่าจะหมัดหรือว่าจะมวยหรือว่าให้หวยยายก็ทำได้
เฮ้ยลองออก
มึงกูพูดเป็นนิดเพราะว่าเป็นสิทธิ์และของยาย บ้านพังกะละมังเสียยายฉันก็เลีย
เฮ้ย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 กูไม่ใช่หมาถึงได้ไปเลียกะละมัง
กลอนมันพาไปอะยาย
สัตว์มึงนี่ไว้ใจไม่ค่อยได้เลย
โอ้เอานะ
โอ้ย
บ้านพังกะละมังเสียยายฉันก็เคลียร์ให้มันหาย
เออรอดไป
ท่อน้ำหรือว่าหลังคาสบายหนักหนายายซ่อมได้
Very good
ไม่ใช่พี่เบิร์ดหรอกนะท่านจ๋า ไม่ใช่พี่เบิร์ดหรอกนะท่านจ๋ายายฉันบอกว่ามันทำง่าย ก็แค่สั่งให้คนวาดอย่าช้าอื่นอาจรีบทำใหม่ ล้อเล่นนะท่านผู้ชมทุกคนนิยมชมชอบยาย ลองถามหน่อยสิ
ถามว่า
ลองถามกันหน่อยสิว่ายายนั้นมีดีแล้วก็อะไร ทำไมถึงซ่อมเก่งเรียนรู้เอาเองหรือว่ายังไง
เออ
ย
ย อ้าวว่ายังไงแล้วว่ายังไง ตั้งแต่สาวๆกูก็ขาวพองเนื้อหนังสีทองและเป็นหยองใหญ่ หน้าตาก็สะสวยเพราะเคยโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
อะไรวะ
ก็ยายเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง ว่ากลอนอวยมันอันตราย
ไอ้นี่คิดทะลึ่ง กูรู้นะว่ามึงคิดอะไร กูหมายถึงหน้าตาแล้วก็สะสวยรูปร่างสำรวยนมใหญ่ๆ
อ๋อแล้วทำไมตอนนี้มันได้แต่ยาวไม่เห็นใหญ่เลย
ไอ้เวนที่มันเป็นแบบนี้มันใช้ประโยชน์ดีกว่าเว้ย
ยังไงอะยาย
อ้าวบางทีกูนอนดูโทรทัศน์นะง่วงง่วงกูก็เอามาทำเป็นหมอนหนุนหัวเอามามัดรวมกันแล้วม้วนเป็นเกลียวทำหมอนข้างไว้ขี่ก็ยังได้
ยายเพ้ออะไรล่ะเนี่ย ยายเพ้ออะไรกันเนี่ยถามถึงของเสียซ่อมยังไง ว่าไปฝึกละที่ไหนมาถึงได้เก่งวิชาซ่อมเองได้ ไม่ใช่ให้ชมตัวเองคนอื่นเขาเซ็งเห็นไหมยาย
อ้าวเหรอกูก็ไม่รู้คิดว่าละให้กูร้องอะไรก็ได้ โอเชพูดเรื่องซ่อมของ
ให้มันถูกเรื่องตรงประเด็นหน่อย
เอ็ดซะกูกลายเป็นลูกมึงเลยได้ชิบหาย เฮ้ยพูดเรื่องแล้วก็ซ่อมของวันก่อนน้ำนองกูก็ซ่อมได้
ซ่อมอะไรอะยาย
อีวันนั้นแม่งไฟช็อต
เอ้า
อีวันนั้นแม่งไฟช็อต ไอ้พวกบดมอดมันมาวางไข่ กูนี่เอาน้ำมาราดเปรี้ย
แล้วเป็นไงยาย
กูนี่เอาน้ำมาราดนอนตายเกลื่อนกลาดเลยไอ้งามไส้ ส้มน้ำหน้ามาเล่นกับกูพวกมึงไม่รู้กูนะขาใหญ่
ยายไม่ใช่แล้วแบบนั้น
ก็นะสิ กูเลยอดดูทีวีไอ้สายไฟอับปรีเสือกมาช็อตได้
โอ้ยก็ยายเอาน้ำมาราด
กูเสือกสาดใส่สายไฟ แต่ว่าไอ้โกรกเอ้ยบ้านเราละที่เคยเป็นบ้านใหม่
เกิดมาก็เห็นหลังคาโบแบบนี้แล้วยาย นึกภาพใหม่ไม่ออกเป็นไงบ้านใหม่
ไอ้ห่าฟังกูก่อนสิ ก็ตอนนี้มันผุพังกูไม่มีกระตังเลยต้องซ่อมใช้ จะมาจากในทีวีเคล็ดลับวิธีก็พอซ่อมได้ หลังๆชักจะซ่อมช้าเพราะกูชราซ่อมไม่ไหว แก่แล้วขี้เกียจด้วยเลยอยากมี
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วยายกลอนอ้วยอีกแล้ว
ความคิดมึงนี่อกุศลจริงๆเลยฮะกูแก่แล้วขี้เกียจด้วยอยากมีตัวช่วยแนะนำได้
เอ้ยยายจ๋าไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมทั้งปวงฉันช่วยได้
เอ็งเหรอจะมาช่วยกูตัวเล็กจุดจูดูไม่น่าไหว
อ้าวเล็กใหญ่ก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ลำบากยากเข็นสักเท่าไหร่ นี่เลยกดเข้าเว็บนี้เคล็ดลับดีๆของช่างไทย
เดี๋ยวก่อนมึงขายของ
ใช่จ้ะยายต้องมองการไกล
มึงนี่ฉลาดเหมือนกูเลยนะ ไอ้ชิบหาย มึงขายมา
แน่นอนยายจ๋ารวมช่างไทย เป็นแหล่งเคล็ดลับดีๆข้อมูลมากมีรับรองได้ ฉันเข้าไปอ่านฉันเข้าไปดูไม่ได้เลิศหรูแต่ก็ใช้ไร ดูแล้วจำทำตามวิธีซ่อมโน่นซ่อมนี่แบ่งเบาได้
เฮชาเฮชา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 น้อยแม่ง
ชา เอชา ชา ชาชา น้อยแม่ ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงขายเสร็จแล้วจะไปเลยเหรอ
ตีหัวเข้าบ้านเลยยาย
อ้าว สวัสดีครับผมดูจำอวดหน้าบ้านยายจบลงไปแล้วนะครับวันนี้เป็นตอนพิเศษต้อนรับสงกรานต์ยายหลานก็เลยมาถ่ายทอดวัฒนธรรมแบบไทยๆกับเพลงฉ่อยเพื่อที่จะขายของสำหรับใครที่อยากจะรอดูตอนต่อไปของยายว่ายายจะเป็นยังไงรอติดตามเสาร์หน้าเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้เจอพี่กรีหลังสงกรานต์หน้าตาเราก็จะผ่องใสอย่างนี้นะครับผมเรามีกิจกรรมมาให้ทุกคนเล่นด้วยกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ต่างวัยเข้าใจเกรียนเย้ กิจกรรมนี้ก็เลยเชิญชวนทุกท่านถ่ายรูปคู่หรือถ่ายคลิปก็ได้นะยายหลานหรือผู้ใหญ่ก็ได้ครับปู่ย่าตายายสามารถถ่ายรูปคู่กับหลานได้นะครับแล้วก็เอามาอวดกันส่งกันเข้ามานะครับทั้งรูปทั้งวิดีโอใครเกรียนสุดอะไรสุดเดี๋ยวเราจะพิจารณาเพื่อให้ได้รับรางวัลกติกาในการรับรางวัลของเราก็คือคุณจะต้องโพสต์รูปของคุณใน Facebook ของคุณนะครับแล้วแฮชแท็กโกรกกรากการ์ตูนและต่างวัยเข้าใจเกรียนถ้าโพสต์แล้วถ้าใครมีไลค์มากกว่า100ไลค์เราจะนำมาสุ่มแจก3รางวัลรางวัลที่จะได้รับก็คือเสื้อ limited ที่ 4 มูลค่าตัวละ550 บาทครับเป็นคอปกนะครับผมอย่างสวยงามเลยตัวละ550 บาทเราแจก3รางวัลรางวัลละ2ตัวใครที่สนใจ มียายที่แบบเกรียนเกรียนยายที่น่ารักน่ารักก็ได้นะครับถ่ายรูปคู่กับยายส่งมาคู่กับป้าคู่กับลุงคู่กับตาคู่กับปู่คู่กับยายคู่กับย่าได้หมดเลยนะครับหรือว่าคุณเป็นยายเป็นย่าเป็นปู่เป็นตาเป็นป้าเป็นลุงนะครับถ่ายคู่กับหลานของคุณส่งมานะครับเอาละครับสำหรับใครที่สนใจที่ อยากได้เสื้อก็สามารถเข้าไปซื้อก็ได้เลยเราเป็นคอลเลกชันที่4แล้วนะครับมีแค่100ตัวเท่านั้นนะมีแค่100ตัวเท่านั้นเราแบ่งมา6ตัวเพื่อที่จะมาให้รางวัลกับกิจกรรมต่างวัยเข้าใจเกรียนนะครับมูลค่ารวมกันถึง 3,300 บาทเลยทีเดียวใครสนใจก็ส่งเข้ามานะครับส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่15 พฤษภานะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่กีก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามโกรกกากและยายร้องเพลงฉ่อยอ่อยๆอ่อยๆกันมาก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็รอติดตามวันเสาร์หน้าเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้พี่กีก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขเนื่องในวันปีใหม่ไทยแล้วเจอกัน เสาร์หน้าสวัสดีครับ
ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมซะจนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย